ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาดู ปรางอันนี้ปรางสองพี่น้องนะครับ เมืองศรีเทพนะครับ ที่ขึ้นเป็นมรดกโลกของเรานะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก ตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ ช่องพระอาทิตย์ตกดินเราจะส่อง เข้าไปด้านในนี้นะครับ นี่จะไปส่องเข้าไปด้านในนี้นะครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ พื้นที่จะกว้างมากนะครับ 2,000 ไร่ ในการสร้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นพื้นที่ของเขาคางนอกนะครับ เขาคางนอก นี่ครับ พื้นที่ จะเป็นหินครับในยุคเก่าๆนะครับ นี่คือลักษณะของเขาคางนอกนะครับ ก็จะมีรูปปั้น ครับมีรูปปั้น เป็นคนแคะนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นคนแคะนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ แคะ มีเต็มไปหมดเลยครับ ที่คนสมัยก่อนเขา ได้สลักเอาไว้นะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ข้างนอกนะครับ
เขามีอันนั้นอยู่แล้วเขามีเครื่องวัดอยู่แล้ว
เป็นลานของหินนะครับ แต่เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเดินนะครับ เป็นทางเดินสำหรับคนสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับลักษณะของเขาคางในนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี ภูเขาขึ้นมานะครับ สมัยก่อน คนไทยเรามาค้นพบเจอนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของ ปรางสีเทพนะครับ ลักษณะอย่างนี้ นะครับ จะเป็นปราง ครับ อันนี้เป็นหิน ครับที่เขาแกะสลักไว้นะครับสำหรับคนสมัยก่อน ลักษณะ รอบๆนะครับ นี่เลยครับปางสีเทพ นะครับ เป็นปางสีเทพเลย นี่เป็นทางเดินนะครับทางขึ้น นี่เลยครับปางศรีเทพนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ พื้นที่เมืองศรีเทพนะครับ อันนี้เป็นหินสำหรับคนสมัยก่อนนะครับทำอันนี้เป็นสระนะครับสระโบราณนะครับ ที่คนสมัยก่อนได้ทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ สระโบราณ อันนี้เป็น ปางสองพี่น้องนะครับ อันนี้ เขาคางใน อันนี้เป็นปางศรีเทพนะครับ เนี่ยปางเทพอันนี้เป็นเขาคางนอกนะครับ